ครับ หลักการสักเส้นลายมือนะครับ ของทางสำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยนั้น ก่อนอื่นเลยเมื่อลูกค้านัดหมายแล้วนะครับ ก็จะมาที่สำนักงานของเราแล้วก็ ผมก็จะวิเคราะห์มือของแต่ละคนก่อน เพราะว่าพื้นฐานดวงพื้นฐานมือของแต่ละคนนั้นมีมาไม่เท่ากัน แล้วก็ผมก็จะมาสเก็ตลงใน โน้ตของผมตรงนี้นะครับว่าบุคคลคนนั้นมีเส้นวาสนาอย่างไร บางคนเส้นวาสนาไม่มีเลย นะครับชีวิตลำบากเหนื่อยนะครับก็ดูซิว่าเขามีเส้นวาสนาอย่างไร บางคนเส้นวาสนาเขาชัดอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปสักให้มันชัดขึ้นไปอีกหรอกนะครับเขาอาจจะมีเส้นวาสนาที่สวย เส้นอาทิตย์ที่สวย แต่เส้นความรักเขาไม่ค่อยดี เราก็อาจจะไปเน้นตรงนั้นก็ได้ ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าพื้นฐานของแต่ละคนต่างกัน เราจึงต้องทำการวิเคราะห์ ผมเองก็จะต้องทำการวิเคราะห์ก่อนว่า คนคนนี้เราต้องสักหรือว่าเติมเส้นไหนเข้าไป เพื่อให้เขาเฮงให้เขาปังมากยิ่งขึ้น สำคัญนะครับคุณเคยสังเกตไหมว่ามือของคนเราเนี่ยนำพามาซึ่งความสำเร็จและความล้มเหลวให้เรามามากต่อมากนะครับ สิ่งที่เราคิดขึ้นเกิดจากจิตใจเกิดจากความคิดสั่งการไปที่มือมือเรานี่แหละเป็นมือที่คอยปฏิบัติ ฉะนั้นถ้าเราสักลายมือของเราเพื่อเหนี่ยวนำพลังงานหรือเส้นที่ดีเข้ามาสู่มือเรา ผมก็เชื่อว่ามันก็จะต้องดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาหาเราผ่านจากมือของเรานี่แหละ ที่ต่างประเทศเขามีสักลายมือกันมานานแล้วครับ แล้วก็ เราสักกันอยู่บนพื้นฐานของ การออกแบบเส้นลายมือให้สวย ส่วนเรื่องการกระทำของคนนั้นเราก็ต้อง มีความมานะมีความพยายามอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าสักมือไปแล้วสักเส้นลายมือไปแล้วเป็นนั่งนั่งนอนนอนเฉยๆความสำเร็จมันก็ไม่เกิดนะครับ แต่การสักเส้นลายมือนั้น ตามแบบฉบับของซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยที่สำนักมังกรทองเราจะเน้นนะครับ ดูซิว่าบุคคลคนนั้นพื้นฐานมือเขาเป็นอย่างไร เราจะเติมหรือสักอะไรเพิ่มเข้าไป เพื่อให้มันเหนี่ยวนำพลังงานที่ดีเข้ามาอย่างน้อยที่สุด ผมบอกไปเลยว่าความสำเร็จในชีวิตคนเราก็เกิดขึ้นจากสองมือของเรานี่แหละ เส้นหลักๆบางทีไม่ค่อยเปลี่ยน แต่เส้นจรเส้นเล็ก ๆ เส้นที่บอกความหมายยิบย่อยเปลี่ยน เส้นพวกนี้เราให้ความสำคัญมาก เพราะว่ามันจะบอกถึงเหตุการณ์สำคัญช่วงใกล้ๆ ฉะนั้นการสักลายมือนั้นเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก ขอให้ทุกท่านที่มาใช้บริการของสำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยทุกท่านโชคดี สวัสดีนะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล